สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำประจำสัปดาห์ครับ หรือว่า YLG Weekly Wrap Up นะครับ ครับ สำหรับภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ราคาทองคำยังมีลักษณะของการแกว่งตัวอยู่ในกรอบ โดยระหว่างสัปดาห์ราคาย่อตัวแตะระดับต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดได้เพียง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด ราคาไม่มีการทำระดับสูงสุดครั้งใหม่จากสัปดาห์ก่อนหน้าที่บริเวณ หนึ่งพัน หกร้อยสี่สิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ และย่อตัวแตะระดับต่ำสุด สูงกว่าระดับต่ำสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมาบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ อย่างไรแล้วก็ตามราคายังมีลักษณะของการเคลื่อนไหวหรือมีลักษณะของการแกว่งตัวออกด้านข้าง และพยายามทรงตัวรักษาระดับไว้ จะเห็นได้ว่าพอราคาปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงมา ชนกรอบหรือ channel ด้านล่าง เอ่อ บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาก็มีการ rebound หรือมีการดีดตัวขึ้น มาเคลื่อนไหวอยู่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แต่อย่างไรก็ตามในวันศุกร์ ราคาทองคำยังมีการปรับตัวลดลงเทียบจากสัปดาห์ก่อนหน้าประมาณ ยี่สิบห้าจุดสี่เก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทั้งนี้ทองคำยังคงถูกกดดันจากความวิตกกังวลที่เพิ่มมากขึ้น หลังจากรัฐบาลหลายประเทศอาจจะประกาศปิดเมืองหรือล็อกดาวน์ยาวนานมากขึ้น แนวโน้มเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากการควบคุมการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จากการล็อกดาวน์ทำให้ ความวิตกกังวลดังกล่าวส่งผลให้นักลงทุนชะลอการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆรวมทั้งทองคำ ประกอบกับจำนวนยอดผู้เสียชีวิตทั่วโลกที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นมากกว่า ห้าหมื่นสามพัน ราย และยอดผู้ติดเชื้อปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นมากกว่า หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นหกพัน ราย หนุนให้ดอลลาร์สหรัฐในฐานะสกุลเงินปลอดภัยมีทิศทางแข็งค่ามากยิ่งขึ้น และสะท้อนให้เห็นว่านักลงทุนเลือกที่จะกลับเข้าไปถือครองดอลลาร์สหรัฐ ในฐานะสกุลเงินปลอดภัย และลดการลงทุนในตัวสินทรัพย์ต่างๆ และรวมทั้งทองคำลง อย่างไรแล้วก็ตามในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนในส่วนของตัวทองคำยังแนะนำให้เป็นลักษณะของการลงทุนในระยะสั้นจากการแกว่งตัวอยู่ในกรอบ โดยราคายังมีรูปแบบการเคลื่อนไหวในลักษณะของการแกว่งตัวในทิศทาง sideway ถึง sideway up ทางนี้ให้จับตาแนวรับในโซนบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งหากราคาย่อหรืออ่อนตัวลงมาไม่หลุดในส่วนของระดับดังกล่าว ยังแนะนำเข้าซื้อเพื่อหวังทำกำไรระยะสั้นจากการ rebound หรือการดีดตัวขึ้น หากราคา rebound หรือดีดตัวขึ้น ให้จับตาแนวต้านในโซนบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ถึงบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งหากราคาขยับหรือดีดตัวขึ้น ยังไม่พ้นกรอบ channel ด้านบน ก็อาจจะเกิดแรงขายหรือการปรับฐานลงมาของราคาได้อีกครั้ง อย่างไรแล้วก็ตามหากราคาเกิดผ่านในส่วนของระดับดังกล่าวขึ้นไป ประเมินว่าการขยับตัวหรือการดีดตัวขึ้นต่อยังมีโอกาสทดสอบในส่วนของระดับสูงสุดของปีบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่อย่างไรก็ตามหากไม่ได้มีปัจจัยบวกมากพอหรือแรงซื้อไม่มากพอและดอลลาร์สหรัฐยังคงแข็งค่าต่อโอกาสที่ราคาผ่านในส่วนของระดับดังกล่าวอาจจะเกิดขึ้นได้ค่อนข้างยากและราคาอาจจะเกิดการพักฐานหรือปรับตัวลงมาดังนั้นกลยุทธ์ที่ปลอดภัยควรรอการปรับฐานหรือการอ่อนตัวลงมาของราคาแล้วค่อยทำการเข้าซื้อเพื่อลงทุนระยะสั้นจากการแกว่งตัวในกรอบน่าจะเหมาะสมกว่า ทั้งนี้หากคิดเป็นเงินบาทไทยบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ เอ่อคิดเป็นเงินบาทไทยของทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า น่าจะอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพันหกร้อย บาทต่อบาททองคำแล้วก็แนวรับบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หากคิดเป็นเงินบาทไทยน่าจะอยู่ประมาณ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองคำ ในส่วนของทิศทางของตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบ ต้องบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาตัว เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบ ในตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future มีทิศทางปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นโดยบวกได้จาก บวกได้ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้า จุดหรือบวกขึ้นจากสัปดาห์ก่อนหน้าประมาณ ยี่สิบเจ็ด จุดทั้งนี้ตัว เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบ มีการทำระดับสูงสุดครั้งใหม่จากสัปดาห์ก่อนหน้าโดยสัปดาห์ก่อนหน้ามีไฮบริเวณบริเวณ เจ็ดร้อยห้าสิบสาม จุดขณะที่สัปดาห์นี้มีไฮบริเวณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ จุดทิศทางหรือโมเมนตัมของตัว เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบ ยังมีลักษณะของการเคลื่อนไหวในรูปแบบของ Sideway Up หรือการแกว่งตัวในทิศทางที่ค่อยๆขยับขึ้นจะเห็นได้ว่าเมื่อ ตัว เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบ rebound หรือมีการขยับขึ้นบางช่วงก็จะมีแรงขายหรือมีการปรับฐานลงมาแต่การที่ราคาหรือดัชนีมีการย่อตัวลงมายังมีการพยายามยกในส่วนของระดับต่ำสุดขึ้นทำให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมของดัชนียังมีทิศทางหรือโมเมนตัมที่เป็นบวกได้ในระยะสั้น ทั้งนี้ประเมินในส่วนของแนวต้านบริเวณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า จุดซึ่งเป็นระดับสูงสุดของวันที่ สิบสอง ของเดือนมีนาคมที่ผ่านมาหากดัชนีขยับหรือปรับตัวเข้าใกล้ในส่วนของระดับดังกล่าวยังไม่ผ่านหรือยังไม่สามารถยืนเหนือระดับดังกล่าวได้อาจแบ่งขายบางส่วนเพื่อรอการปรับฐานและการอ่อนตัวลงโดยให้แนวรับบริเวณ เจ็ดร้อยยี่สิบหก เป็นระดับต่ำสุดของช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาหากยืนได้โอกาสที่ราคาหรือดัชนีตัว เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบ จะขยับหรือดีดตัวขึ้นพ้นในส่วนของแนวต้านแรกเพื่อทดสอบแนวต้านถัดไปบริเวณ แปดร้อยสาม จุดยังมีโอกาสค่อนข้างสูงอย่างไรก็ตามในส่วนบริเวณ แปดร้อยสาม จุดอาจจับตาอย่างใกล้ชิดเนื่องจากจะเป็นแกปหรือเป็นกรอบราคาในช่วงกลางเดือนมีนาคมที่ดัชนีปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงและหลุดในส่วนของระดับดังกล่าวลงมาและเกิดการปรับฐานหรือการอ่อนตัวลงต่อดังนั้นหากดัชนีขยับหรือดีดตัวเข้าใกล้นักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูงอาจเสี่ยงเปิดสถานะขายเพื่อลงทุนระยะสั้นหวังการปรับฐานหรือการอ่อนตัวลงมาในระยะสั้นแล้วค่อยทำการเข้าซื้ออีกครั้ง อย่างไรก็ตามหากตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future ปรับฐานหรืออ่อนตัวลงแรงจนหลุดแนวรับบริเวณ เจ็ดร้อยยี่สิบหก จุด อาจจะทำให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมในเชิงบวกลดลง แนวโน้มดัชนีมีโอกาสปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงต่อ ทดสอบบริเวณ เจ็ดร้อย จุด ซึ่งเป็นแนวรับจิตวิทยา และอาจจะทำให้ทิศทางดัชนีกลับมาเคลื่อนไหวในรูปแบบของไซด์เวย์หรือแกว่งตัวออกด้านข้างธรรมดา ดังนั้นนักลงทุนควรปรับสถานะการลงทุนตามการเคลื่อนไหว อย่างไรก็ตามสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future ยังคงได้รับแรงหนุนจากการออกมาตรการภาครัฐ ในหลายประเทศ และแนวโน้มทิศทางราคาน้ำมันดิบที่มีการปรับตัว ทะยานขึ้น จนกระตุ้นให้สินทรัพย์ต่างๆทั่วโลกมีการฟื้นตัวหรือมีการ rebound ขึ้น จนเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ดันให้หุ้นกลุ่มพลังงานมีการปรับฐานหรือมีการดีดตัวขึ้นตาม แต่อย่างไรก็ตามจะเห็นได้ว่าในช่วงปลายสัปดาห์เริ่มดัชนีเริ่มมีการขยับขึ้นในระดับที่ค่อนข้างจำกัด และการขยับหรือการปรับขึ้นของดัชนีจะเห็นว่ามีแรงขายทำกำไรสลับออกมา เนื่องจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในไทยเอง ยังคงมีแนวโน้มที่จะยังคงรุนแรงมากยิ่งขึ้น ประกอบกับนักลงทุนยังคงวิตกกังวลต่อสถานการณ์การล็อกดาวน์หรือการประกาศ มาตรการภาวะฉุกเฉิน ทำให้อาจจะส่งผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจภายในประเทศในระยะถัดไป ในส่วนของปัจจัยที่ยังคงต้องจับตาในสัปดาห์หน้านะครับ ทางนี้ยังคงจะให้นักลงทุนจับตาสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และการทำล็อกดาวน์ในหลายประเทศ ว่าจะสามารถช่วยลดสถานการณ์หรือลดอัตราการติดเชื้อ ของการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้หรือไม่ ขณะที่ในส่วนของแนวโน้มการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ยังมีทิศทางหรือมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น หากสถานการณ์ดังกล่าวยังไม่ดีขึ้น ประเด็นดังกล่าวอาจจะกลับมากดดันการลงทุนในตัวสินทรัพย์ต่างๆ รวมทั้งทิศทางราคาทองคำ นอกจากนี้แนะนำการจับตาการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากรัฐบาลประเทศต่างๆ ว่าอาจว่ามาตรการดังกล่าวจะสามารถกลับมาช่วยส่งผลคลี่คลายความวิตกกังวลต่อการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และส่งผลกระทบเชิงลบต่อเศรษฐกิจได้มากน้อยเพียงใด ซึ่งหากสถานการณ์ความวิตกกังวลเริ่มบรรเทาเบาบางหรือคลี่คลายมากยิ่งขึ้น ตัวทองคำและสินทรัพย์ต่างๆ ก็อาจจะได้รับปัจจัยหนุนให้เกิดการ rebound และเกิดการฟื้นตัวขึ้นได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้อาจจับตาการเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานในสหรัฐ ซึ่งถือว่าเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่เพราะหากตัวเลขการว่างงานยังคงอยู่ในทิศทางที่น่าเป็นห่วง สถานการณ์ดังกล่าวก็อาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่อาจจะสร้างความผันผวนต่อตลาดเงินตลาดทุนได้อย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้นักลงทุนในตลาดยังมองว่าแนวโน้มเศรษฐกิจในระยะถัดไปยังคงมีทิศทางแย่ลง แต่อาจต้องจับตาดูว่าทิศทางที่แย่ลงแย่มากกว่าที่มีการคาดการไว้ หรือว่าดีกว่าที่มีการคาดการไว้ ซึ่งปัจจัยหรือประเด็นดังกล่าวก็จะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำและ เซ็ต ห้าสิบ Index Future ด้วย นอกจากนี้สำหรับนักลงทุนในตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future แนะนำในสัปดาห์หน้าให้จับตาการประชุมของคณะรัฐมนตรีของไทยในวันที่ เจ็ด เมษายน ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีการพิจารณาในรายละเอียดที่จำเป็นต่อมาตรการเร่งด่วนเกี่ยวกับการดูแลภาคเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นภาคการเกษตร ภาคตลาดเงินตลาดทุนและภาคบริษัทขนาดย่อยต่างๆ ซึ่งหากมีความชัดเจนอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมากระตุ้นและส่งผลเชิงบวกต่อดัชนีได้เช่นกันนอกจากนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขจะมีการประเมินสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อีกครั้ง หลังจากมีการประกาศพระราชกำหนดฉุกเฉิน แนวโน้มสถานการณ์หากการระบาดสามารถควบคุมได้ และเริ่มมีทิศทางคลี่คลายมากยิ่งขึ้น ก็อาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลเชิงบวกต่อดัชนี แต่หากสถานการณ์ยังคงรุนแรง แล้วก็มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง แนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวก็อาจจะกลับมาสร้างแรงกดดัน และสร้างแรงขายกลับเข้ามายังตัวดัชนี เซ็ต ห้าสิบ Index Future ได้เช่นกัน นอกจากนี้การประชุมของกลุ่ม โอเปก ในสัปดาห์หน้าอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมาส่งผลต่อทิศทางราคาน้ำมันดิบ และอาจจะส่งผลต่อหุ้นในกลุ่มพลังงาน หลังจากในส่วนของรัสเซียอ้างรายงานว่าจะเกิดการประชุมของกลุ่ม โอเปก ในสัปดาห์หน้าทั้งนี้การประชุมดังกล่าวถูกจับตาว่ารัสเซียและ โอเปก จะสามารถยุติความขัดแย้ง และสามารถกลับไปลดกำลังการผลิตน้ำมันได้หรือไม่ มีการคาดการณ์ว่าอาจจะลดกำลังการผลิตน้ำมันดิบลง สิบถึงสิบห้า ล้านบาร์เรลต่อวัน แต่อย่างไรก็ตามซาอุดิอาระเบีย ออกมาส่งสัญญาณว่าอาจจะลดกำลังการผลิตได้ หก ล้านบาร์เรลต่อวัน ซึ่งอาจจะทำให้ทิศทางราคาน้ำมันดิบเกิดความผันผวนและการย่อตัวลงอีกครั้งซึ่งหากราคาน้ำมันดิบอ่อนตัวหรือปรับฐานลงก็อาจจะกลับมากดดันหุ้นกลุ่มพลังงานและตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future ได้ ครับ สำหรับสัปดาห์นี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดหรือจบ การรายงานในส่วนของตัว Weekly Wrap Up แต่เพียงเท่านี้ ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีในการลงทุนขอบคุณครับ สวัสดีครับ